4EVE ค่ะ
4EVE ค่ะ
โอ้โห น่ารักอะ
มันเยอะ
ให้ทุกคนแบบเลือกมาคนละหนึ่งอย่างว่าอยากจะ perform อะไร มีเวลาคนละ 30 วินาที อ่ะ 15 ก็ได้
ยากนะ
15 ก็ได้ โอเคค่ะ 15 โอเค
ยากกว่าเดิม
อ่ะกล้องนี้กล้องนี้ค่ะ
กล้องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
I'm sitting here in the boring room. It's just another rainy Sunday afternoon.
โอ้ยชอบชอบชอบโอเค ไป
สวัสดีพี่น้อง
ตึงตึง
หนูจะร้องจะรำ ช่วยชูชู
แต่ละคนช่วยกันทำมาหากินมาก
I don't wanna
Go go crazy
One baby.
one baby เอาละอ่ะ อ่ะโอเค โอเค
<laughs>
เธอมาคุมหน่อยได้ไหมมาดูหน่อยได้ไหมจะมันแบบไม่ไหวละต้องมาเคลียร์อยู่ซะจีจีอมมันถูกปังยิงมาแบบว่าเกือบคลั่งอยากให้เธอมารักกันอ่ะ เอ
โห
Who is that girl I see staring straight back at me? Why is my reflection someone I don't know?
เย้ จิกกล้องด้วยจิกกล้องด้วย
แต่จะอยู่ที่ตรงไหน
เออ
ก็ไม่เจอกับใคร
อ่าฮะ
ที่จะรู้ความจริงข้างใน
เค็มไหมคะ
อ่า
เค็มมากเลยค่ะ
เอาเลย เอาเลย
อ๋อ5 6 7
จำไม่ได้อะ
Hot and cold. Hot and cold.